ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นเกมสุดเดือดสุดมันที่เกาหลียกให้เป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งเกมนะครับในเกมที่ ไอ บี เค Altos นะครับที่มีกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับบุกไปแพ้ฮุนไดนะครับที่มีน้องสองวิภาวีสีทองนะครับแต่เกมนี้น้องสองไม่ได้ลงนะแล้วกลายเป็น ไอ บี เค ที่โดนเจ้าถิ่นปราดเอาชนะไป สามต่อสอง เซตครับคุณผู้ชมมาติดตามเบื้องหน้าเบื้องหลังพร้อมสถิติที่น่าสนใจนะครับและที่สำคัญบทวิเคราะห์หนึ่งแต้มสำคัญนัดส่งท้ายรอบที่ห้าของ ไอ บี เค Altos อาจจะสะท้อนภาพรวมของการแข่งขันทั้งฤดูกาลเลยก็ว่าได้เพราะรอบที่หกเนี่ยยอมรับเลยครับว่า ไอ บี เค โอกาสเปิดกว้างมากกับหนึ่งแต้มนี้ส่วนฮุนไดก็แสดงความยินดีกับน้องสองที่ได้กลับไปเป็นจ่าฝูงของตารางอีกครั้งพร้อมกับประเด็นอัปเดตวอลเลย์บอลอาเซียนครับเมื่อชาวเวียดนามคอมเมนต์สุดฮาครับหลังจากเห็นลำอวนพูดไทยชัดมากพร้อมแซวว่าไม่กลับบ้านแล้วเหรอคนสวยเป็นไปได้อย่างไรนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
มากมาก
อะไรอ่ะ
พี่พี่แมวพี่แมวนี่แหละอะไร
อ๋อ
ขนมครก
ก็เรียกว่ากลายเป็นเกมสุดเดือดสุดมันอีกหนึ่งเกมไปในทันทีนะครับโดยเฉพาะเกาหลีต่างก็ยกให้เกมระหว่างฮุนไดเปิดบ้านรับการเยือนของ ไอ บี เค Altos เป็นเกมสุดเดือดสุดมันจนหัวใจเกือบวายอีกหนึ่งเกมเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผลงานของนักกีฬาไทยของเราอย่างกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ต้องยอมรับและเข้าใจก่อนเกมนัดนี้ก่อนนะครับฮุนไดที่มีน้องสองวิภาวีสีทองแต่เกมนี้น้องสองยังไม่กลับมานะในตำแหน่งตัวจริงเนี่ย ต้องยอมรับว่าเพิ่งจะถูกพิงค์สไปเดอร์ของคิมยอนคยองแซงเป็นจ่าฝูงนะครับ เกมนี้เล่นในบ้านคาดหวังจะกลับไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงเหมือนเดิมส่วน ไอ บี เค Altos ครับคุณผู้ชมสถานการณ์เปิดกว้างมากกับการลุ้นจบอันดับสามอันดับสี่ที่แย่งกันเดือดมากทั้งเรสปาร์คที่มีเมกาวตีนักกีฬาจากอินโดนีเซีย จี เอส Caltex ครับที่เพิ่งเสริมดารินปิ่นสุวรรณไปเป็นกำลังหลักสำคัญนะเรียกว่าแต่ละทีมก็ต้องการแต้มนะครับจะสามหรือจะหนึ่งหรือจะสองเนี่ยสำคัญมากในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้พอเข้าสู่รอบที่หกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เกมนี้น่าสนใจครับ ไอ บี เค Altos มาดีนะผมยอมรับว่ามาดีเตรียมการมาดีมากเซตแรกเอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แต่ความที่ฮุนไดเล่นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็เรียกว่าก็ไม่อยากแพ้อยากจะกลับไปเป็นจ่าฝูงเหมือนกันพลิกกลับมาชนะได้ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบสอง ครับเซตสาม ไอ บี เค ชนะอีกครั้งนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และเซตที่สี่เนี่ย ต้องยอมรับว่ามีดราม่าหลายส่วนหลายประเด็นมากนะแต่ก็กลายว่าฮุนไดเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบหก พอมาเล่นเซตห้าครับ กลายเป็นว่าฮุนไดดีกว่านะครับก่อนที่จะเอาชนะไปได้ที่ สิบห้าต่อแปด นะครับคุณผู้ชม เรื่องนี้ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาครับว่าสถิติหลังเกมเนี่ยโอ้โหกลายเป็นทีมฮุนไดที่ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสถิติเยี่ยมเลยนะครับโดยเฉพาะโมมาตบไป สี่สิบเอ็ด แต้มนะฮายังโยจิน ยี่สิบสี่ แต้มนะครับส่วนสถิติเกมนี้ของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับก็จะว่าดีก็ไม่ดีจะว่าไม่ดีจะว่าแย่ก็ไม่ได้นะครับ แปดจุดแปด แต่ว่าอย่างที่เรารู้เราทราบนะเกมนี้นะครับอาเบอร์คอมบีทำไป สามสิบห้า แต้มขณะที่ฮวังมินยองครับ สิบห้า แต้มเท่านั้นนะคิมฮีจินลงมาเกมนี้ สิบ แต้มเลยแต่ว่าประเด็นสำคัญคืออาการบาดเจ็บของชอยจองมินนี่แหละน่าสนใจว่ามันจะส่งผลกระทบกับทีมมากน้อยขนาดไหนซึ่งสื่อเกาหลีเองนะครับออกมาบอกเลยว่าความพ่ายแพ้ของ ไอ บี เค สองต่อสาม เนี่ยถือว่าไม่ได้เสียหายมากเท่าไหร่นะ หนึ่งแต้มยังคงสำคัญสำหรับทีมพรพรรณเกิดปราชญ์มากๆเพราะต้องเล่ากันแบบนี้ว่า ถึงณจุดๆนี้แล้วเนี่ย สภาพของกลุ่มหัวตารางเนี่ยตั้งแต่ Hyundai Pink Spider Red Spark จี เอส Caltex ลงมาถึง ไอ บี เค Altos ไม่มีทีมไหนอยากพลาดนะครับอยากพลาดพื้นที่ในรอบชิงชนะเลิศแน่ๆนะครับสองทีมแรกทั้ง Hyundai ทั้ง Pink Spider ลอยลำไปแล้วแต่ว่าทีมแบบสาม สี่แล้วก็ห้าเนี่ยไม่มีทีมไหนอยากพลาดนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุว่า แต่ละแต้มมาสำคัญการที่ ไอ บี เค ไปเยือนฮุนไดเราได้มาหนึ่งแต้มทำให้สถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากตารางคะแนนถือว่าน่าสนใจครับคุณผู้ชมเพราะว่าเท่ากับว่าตอนนี้ ไอ บี เค ขึ้นมาเป็น สี่สิบสี่ แต้มนะครับตาม จี เอส Caltex อยู่เพียงแต้มเดียวจริงๆหลายคนเสียดายบอกว่าถ้า ไอ บี เค ได้สามแต้มเกมนี้นะหรือสองแต้มเนี่ยจะแซง จี เอส Caltex ขึ้นไปเลยแต่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันสถานการณ์มันเข้มข้นมันมันเดือดมันเร้าใจมันไม่สามารถที่จะไปโฟกัสว่าเฮ้ยเราจะต้องชนะอะไรเงี้ยมันยากพอสมควรแล้วก็อย่าลืมว่าแต่ละทีมก็ไม่อยากแพ้ด้วยกันทุกทีมเลยทีเดียวคราวนี้สิ่งที่จะคาดหวังได้มากที่สุดก็คือการมานั่งส่องโปรแกรมของ ไอ บี เค Altos ทีมพรพรรณยังมีโอกาสเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศหรือไม่ ต้องยอมรับว่ายังเปิดกว้างอยู่นะครับแม้ว่าเกมนี้จะแพ้ฮุนไดไปสองต่อสามเกมนัดหน้าเนี่ยเดือดเลยครับ วันที่ยี่สิบห้านะ จะเป็นเกมสำคัญวันอาทิตย์ ไอ บี เค Altos บุกไปเยือน จี เอส Caltex นี่แหละ หนึ่งเกมที่จะตัดสินเริ่มต้นเลยนะครับถ้าเก็บสามแต้มได้โอกาสลุ้นสูงมากนะครับหรือจะสองหรือจะหนึ่งเนี่ยแต่อย่าแพ้ถ้าแพ้ บี เค เหนื่อยแน่เพราะว่าเกมนัดต่อไปเจอกับ เอ ไอ Pepper ผมว่าก็ไม่น่ายากแต่ก็ประมาทไม่ได้ก่อนที่จะกลับบ้านไปเปิดบ้านเจอกับ Pink Spider อันนี้ก็สนุกแล้วก็กลับมาเยือนฮุนไดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับทาง High Pass แล้วเหมือนกับโปรแกรมหรืออะไรต่างๆมันเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่านัดสุดท้ายของฤดูกาลในรอบปกติเนี่ย ไอ บี เค Altos จะต้องมา ปะทะกับทาง Red Spark อันนี้เดือดอันนี้น่าสนมากว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ผมมองโดยภาพรวมนะครับคุณผู้ชมยังสนุกอยู่ยังมันอยู่ยังน่าติดตามอยู่สำหรับ ไอ บี เค Altos นะถามผมผมเสียดายไหมเสียดายแต่อย่างว่าล่ะเกมกีฬาอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ขณะที่คอมเมนต์ของเกาหลีใต้นะครับก็หลายหลายคอมเมนต์เลยก็ออกมาบ่นพ่อใหญ่ ไอ บี เค Altos เหมือนเดิมครับที่เกมนี้ดูเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแท็กติกไปเปลี่ยนแท็กติกมาตามสไตล์แกจนทีมพังไปหมดนะหรือแม้กระทั่งนะครับบทวิพากษ์วิจารณ์ว่าพ่อใหญ่ ไอ บี เค Altos ในเกมนี้ดูไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่มันทำให้ทีมเนี่ยพลาดแต้มสำคัญสำคัญไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลายคนก็คอมเมนต์ว่าจริงๆด้วยศักยภาพของผู้เล่น ไอ บี เค ที่มีเนี่ยสามารถเล่นได้แบบไม่ต้องไปลุ้นเหนื่อยถึงขนาดนี้เลยก็ว่าได้นะคือมุมผมอ่ะถ้าพูดถึงพรพรรณเกมนี้ถามว่าถามว่ามาตรฐานดีไหมก็มาตรฐานดีแถมว่าเกมนี้เหนียวด้วยแต่ต้องยอมรับว่าคู่แข่งก็เป็นทีมระดับหัวตารางนะครับไม่ใช่เกมง่ายนะถ้าเราเจอกับ เอ ไอ แล้วแล้วเราเราได้แต้มเดียวนะเอออันนี้อันนี้ด่าได้แต่โหเจอฮุนไดเกมดีมากๆแล้วโหน้องสองไม่อยู่เขาก็กระทบพอนะแต่เกมนี้ก็ยังฝืนเอาชนะทีม ไอ บี เค Altos ได้สำเร็จนั่นเองครับดูกันยาวๆเล่นกันยาวๆผมเชื่อว่าสนุกสนานแน่นอนสำหรับการแข่งขันลีกเกาหลีที่มีให้เรารับชมนะครับแบบนี้เดือดๆนะดูไปดูมาเนี่ยชักจะดูยากขึ้นทุกทีนะกับสถานการณ์ที่มันเดือดแล้วมันค่อนข้างที่จะมันขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเกมเกมนี้กันได้เลยนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เรากำลังจะไปลงเรือแล้วนะครับ
บุฟเฟ่ต์นี่
หิวเหรอ
ฮะโนมันไม่หิวมันอร่อยมาก
อะไรอ่ะ
ๆนี่พี่พี่แมวพี่แมวนี่แหละอะไร
อ๋อ
ขนมครก ขนมครกค่ะ
ขนมครก
อร่อยมากๆค่ะ
อ๋อเวียดนามมีไหม
I think no
เอ อ
no no same
เออ
อร่อยมากๆค่ะ
<laughs>
ดิน
วันไหลขนมครก
บันไหล โอ้ย แมว
วันคนไทยอ่ะ วันเป็นไทยคนไทย
โอ้อันอันคนเวียดเป็นอันคนไทยเออโอ้พี่แมว
จากประเด็นเครียดๆครับมาปิดท้ายกันที่ประเด็นแบบสบายๆกันหน่อยนะครับว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามเรียกว่าโอ้โหช็อกเลยเพราะว่า หนึ่งในนักกีฬาเซตเตอร์นะครับทีมชาติเวียดนามที่มาเล่นอยู่ในประเทศไทยกับสโมสรสุพรีมอย่างลำอวนเนี่ยล่าสุดคลิปของเธอเป็นกระแสไวรัลเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมกับความที่เธอเนี่ยเป็นคนเวียดนามสบายๆด้วยแล้วก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าเธอจะพูดไทยได้ชัดขนาดนี้นะครับคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นคลิปจังหวะที่ลำอวนเนี่ยไปชิมขนมครกแล้วเธอถูกใจมากเธอบอกอร่อยมากสุดยอดมากเลยอะไรทำนองนี้คลิปนี้นะครับกลายเป็นที่พูดถึงนะครับในความน่ารักของเธอสบายๆแถมประเด็นขนมครกเนี่ยโอ้โหก็กลายเป็นที่พูดถึงในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะขนมครกเนี่ยติดอันดับโลกนะกับอาอาหารขนมประเภทแพนเค้กทั่วโลกที่ไปติด top ห้าเลยนะแล้วก็กลายว่าขนมครกเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นอาหารไทยที่ <laughs> เพื่อนบ้านก็บอกว่านี่มันของฉันของฉันโดยเฉพาะทางฝั่งเขมรนะครับและไอความน่ารักตรงนี้ของลำอวนเนี่ยมันก็เกิดกลายเป็นคอมเมนต์เยอะแยะมากมายฮาๆที่บอกว่าอ้าวลำอวนยังไม่กลับบ้านอีกเหรอการแข่งขันจบฤดูกาลไปแล้วนี่ทำไมเธอติดใจประเทศไทยอะไรขนาดนี้นะครับหรือแม้กระทั่งอีกคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ลำอวนเนี่ยอยู่ประเทศไทยแบบยาวๆจะได้พัฒนาฝีมือในการเล่นวอลเลย์บอลด้วยนะครับแล้วก็มีหลายคอมเมนต์ของเวียดนามที่แปลกใจบอกฉันเหลือจะเชื่อมากนะครับที่ลำอวนเนี่ยมาอยู่ประเทศไทยได้เพียงแค่แป๊บเดียวแต่สามารถพูดได้ชัดขนาดนี้เลยเหรอก็เป็นคลิปน่ารักนะครับเอามาฝากส่งท้ายแล้วกันให้ได้ผ่อนคลายกับช่วงที่ข่าวของวอลเลย์บอลตึงสุดเดือดสุด มากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ